สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมกับรถพรีเมียม SUV ที่หรูได้ลุยได้ในคันเดียวกันนะคะ และคันนี้ประวัติมาดีมากๆ เช็คศูนย์ทุกระยะกับคันนี้เลย Lexus NX 300h Grand Luxury ปี 2016 นั่นเองค่ะ กับเครื่องยนต์ที่เปี่ยมพละกำลังแต่คงความประหยัดและรักโลกมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.5 ลิตร 4 สูบ พร้อมวาล์วอัจฉริยะ VVTi ให้พละกำลังถึง 197 แรงม้ากันเลยค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบความโดดเด่นคันนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ เป็นความสมบูรณ์แบบที่ไม่เหมือนใครทั้งรูปลักษณ์และออปชั่นทั้งภายในภายนอก และระบบขับเคลื่อนที่ทรงพลังนะคะ ในเรื่องของการดีไซน์ก็สวยงามไม่น้อยไปกว่าคันไหนๆเลย ไฟด้านหน้าของเขานะคะ เป็นแบบ LED มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED ในส่วนกระจังด้านหน้าครอบด้วยโครเมียมสีเงินขนาดใหญ่ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านล่างเป็นล้ออัลลอยขนาด 18 ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะคะ และด้านข้างตัวบอดี้ของเขาจะเห็นว่ามีเส้นสายที่ดูนูนนะคะ มีมิติออกมาทำให้ตัวรถดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น มาด้วยสีขาวนะคะ ซึ่งภายในเนื้อสีของเขาจะมีความมันความวาวทำให้ตัวรถดูใหม่มากๆ และยังมาด้วยสีขาวที่ให้ความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีรถทั้งหมดด้วย ตัวบอดี้ของเขานะคะ เป็นทรง SUV ที่นั่งได้ถึง 5 ที่นั่งกันเลยค่ะ ในส่วนบอดี้ด้านหลังนะคะ ก็สวยงามโดดเด่นไม่น้อยไปกว่าด้านหน้าและด้านข้างเลยนะคะ ด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์มาให้ ถัดกันมาไฟท้ายของเขาเป็นแบบ LED และถัดกันมาตรงนี้นะคะ ก็จะมี parking sensor มาให้ทั้งหมดถึง 4 จุดกันเลย ภายในห้องเก็บสัมภาระนะคะ ก็กว้างมากๆค่ะ ถือว่าสามารถขนสัมภาระได้แบบจุกๆเลย และถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระเบาะแถวที่ 2 ก็ยังสามารถพับเก็บลงไปได้อีกค่ะ ภายในนะคะ ต้องบอกเลยว่าล้ำสมัยสุดๆ มาดูกันเลยดีกว่าว่าออปชันเขาจะมีอะไรบ้าง ตรงนี้นะคะจะเป็นรีโมท Touch Infrared เป็นเทคโนโลยี Touchpad ที่ช่วยสั่งการระบบนำทาง หรือเครื่องเสียงได้สะดวกสบายและง่ายดายพร้อมกับจอแสดงผล EMV ขนาด 7 นิ้วเลยค่ะ ถัดกันมานะคะ ในส่วนของเกียร์จะส่งกำลังด้วยเกียร์ Super CVTi 6 Speed มาพร้อมกับ Multi Mode Automatic และในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย Multi Function นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ มี Cruise Control มาให้ และก็มี Paddle Shift มาให้ด้วยค่ะ การตกแต่งด้านหลังห้องผู้โดยสารก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะคะ อย่างเบาะของเขาก็จะมาด้วยสีน้ำตาล นั่งได้สบายถึง 3 ที่นั่งกันเลย ตรงกลางนะคะ ก็สามารถดึงออกมาได้เป็นที่เท้าแขน ทุกอย่างนะคะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่สมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆเลยสำหรับใครที่ได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มสุดคุ้มเลย และถ้าใครสนใจนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยออกรถ0 บาท รับแคมเปญพิเศษอีกมากมาย แถมยังมาในราคาเบาๆเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้นสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถและทดลองขับได้แล้วทุกวันที่ Open Road ค่ะ